อีแฟง นี่แกโดดเข้าแถวอีกแล้วเหรอ คะแนนของแกจะไม่เหลือให้ฉันตัดแล้วนะ
โอ้ย นี่มันยุคสมัยไหนแล้วครูยังต้องมาตากแดดเข้าแถวอีกเหรอผมไม่เอาด้วยหรอก
แต่มันก็เป็นหน้าที่ของแกนะแฟรงค์ นักเรียนต้องทำหน้าที่ของนักเรียนไม่ใช่ทำอะไรตามใจชอบแบบนี้
หน้าที่แต่10 ชาติที่แล้วปะครูมันไม่โบราณไปหน่อยเหรอการเรียนผมก็ไม่ได้แย่
เป็นนักเรียนอ่ะไม่ควรจะมาก้าวร้าวกับครูแบบนี้
นี่เหรอที่เรียกว่าครูอ่ะผมนึกว่าไดโนเสาร์
นี่แฟรงค์ แฟรงค์ เดี๋ยวแฟรงค์ จะไปจะมาหัดมีมารยาทบ้างนะ
Good afternoon, I'm fine, thank you and you, thank you.
นิวเธอไปตามแฟรงค์มาสิครูมีเรื่องต้องคุยกับแฟรงค์แล้วล่ะ
จะไหวเหรอคะครูแฟรงค์ก็ดูเป็นเด็กมีปัญหานะคะ
ตั้งแต่น้องสาวเขาเสีย เขาก็กลายเป็นคนที่เกลียดโรงเรียนเกลียดครู
น้องสาวเป็นอะไรถึงเสียเหรอคะครู
เป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถโรงเรียนจนทุกวันนี้ แฟรงค์ก็กลายเป็นเด็กก้าวร้าวไปเลย
แฟรงค์ ครูให้มาเรียกอ่ะ
ครูเจาะยางรถผมเหรอครูทำแบบนี้เพื่ออะไรผมจะกลับไปหาแม่ผมอะ
ฉันนี่แหละแม่แก ฉันเป็นแม่แกที่จะสั่งสอนให้แกอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้ โรงเรียนแห่งนี้คือบ้านหลังที่สองของแก แกคิดบ้างไหมสังคมข้างนอกอ่ะมันจะมีกฎระเบียบที่มากมาย และบทลงโทษของมันอ่ะ ก็ไม่ใช่แค่การตัดคะแนน
แล้วน้องสาวผมอะ มันเอาคืนมาได้ไหมอะ
แล้วทำไมแม่ของเธอถึงยอมโอนเงินค่าเทอมมาให้เธอ เธอคิดบ้างไหม ครูว่านะ เธอเลิกยึดติดเถอะ
แม่เหรอ
ครูจะให้โอกาสเธอครั้งสุดท้ายนะ ไม่งั้น ครูนั่นแหละจะเป็นคนไล่เธอออกไล่เธอออก
ผมขอโทษนะครับคุณครู
ไม่เป็นไรนะแฟรงค์ ครูอยากให้เธอตั้งใจเรียน เพื่อพ่อกับแม่ และอนาคตของเธอเอง 2 ยกกำลังสองนะคะเท่ากับ vx
เลิกเหรียญแล้วเว้ย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ